안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ BABYMONSTER และการคัมแบ็กในอัลบั้มใหม่ We Go Up มินิอัลบั้มที่ 2 ของ BABYMONSTER ที่ปายางเนี่ยเพิ่งออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าขออนุญาตเลื่อนนิดนึง เลื่อนจากวันที่ 1 มาเป็นวันที่ 10 แทนนะครับ ซึ่งแฟนๆเนี่ยบางส่วนก็โอ้เลื่อนอีกแล้วทำไมต้องเลื่อนนะแทนที่จะได้เจอกันเร็วขึ้น ก็กลายเป็นช้าไปอีกนิด แต่บางส่วนก็โอเคไม่เป็นไรเข้าใจได้กับเหตุผลที่ปายางให้มา ซึ่งปายางบอกว่าที่ต้องเลื่อนเนี่ยก็เพราะว่ามันติดเทศกาลวันซูช็อกนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาจะหยุดยาวกัน ถ้าหากเบมอนมาในช่วงนั้นก็อาจจะไม่ค่อยโปรโมทได้แบบดีเท่าที่ควรจะเป็นก็เลยขอเลื่อนนิดนึง เพื่อให้การโปรโมทนั้นมัน smooth แล้วก็จะได้เจอกับเบมอนแบบไม่ต้องติดต้องขัดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แต่บางส่วนเนี่ยกลับมองนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการกลับมาของ RAMI นั่นเอง ซึ่งปายางเขาบอกว่าจะมาครบทุกคนหรือเปล่า เขาก็บอกว่าปายางใช้คำว่าทุกคน ทุกคนของปายางจะหมายถึง 6 คนในตอนนี้หรือว่า 7 คนรวม RAMI ด้วยนะ เขาก็เลยคาดว่า เอ๊ RAMI เนี่ยจะมาแล้วหรือเปล่า จากในวันที่ 1 ปายางเลื่อนไปเป็นวันที่ 10 แทน ดังนั้นเนี่ยน่าจะเพื่อรอ RAMI ให้แน่ใจเอาให้ชัวร์ที่สุด feel แบบจะหายแล้วแต่หมอบอกขอรออีกสักนิดหนึ่งได้ไหม ให้ RAMI ฟื้นตัวอีกสักหน่อยก่อน ถ้าหากว่าในช่วงประมาณ 4-5 วันนี้ทุกอย่างโอเคหมดแล้วปุ๊บเนี่ย RAMI ก็สามารถกลับมาทำงานได้เหมือนปกติเลย ก็เลยเลื่อนหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยจะดีใจมากเลย และก็เชื่อว่าการเลื่อนครั้งนี้มันจะเป็นการเลื่อนเพื่อ RAMI ซึ่งก็จะซึ้งใจมากๆ แต่ถ้าหากว่า RAMI ยังไม่กลับมา RAMI ยังไม่หายดีก็อยากให้น้องเนี่ยพักรักษาตัวเอาให้แน่ เอาให้ชัวร์ก่อน เพราะเรื่องของสุขภาพนั้นต้องมาเป็นอันดับแรก ถ้าหากกลับมาและต้องหยุดพักกิจกรรมต่ออีก เพราะว่ายังไม่หายดีเนี่ยแบบนั้นแฟนคลับจะเป็นห่วง และมันก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของน้องด้วย แต่ถ้าหากว่าหายดี 100% แล้ว การเลื่อนครั้งนี้เป็นการเลื่อนเพื่อให้ชัวร์ RAMI จะได้กลับมาแบบ 100% อันนั้นก็ดีใจมากๆ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะครับก็จะโคตรดีใจเลย แฟน RAMI นับวันรอแล้วว่าจะจริงหรือเปล่า คุณคิดว่ายังไงกันบ้าง คิดว่าการเลื่อนครั้งนี้นอกจากเหตุผลที่ป่ายางบอกมาแล้วนั้น จะเป็นการรอ RAMI เอาให้ชัวร์ไหม ลองคอมเมนต์กันมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ 안녕.